สวัสดีครับ มาพบกับ X Army Channel นะครับ วันนี้เราลองมาดู การกำจัดสนิมนะครับอันนี้หมด มาดูการกำจัดสนิมบนโลหะนะครับ นะฮะนี่อันนี้โลหะที่ผมเห็นก็คือเป็น ตัวที่ ติดอยู่กับขาบูมนะครับ ขาบูม นะครับสำหรับเอาไว้สำหรับล็อกไมค์ไว้นะครับ ถ้ามี option เสริมครับ option เสริม ก็จะเป็นตัว lip light นะครับ เสียบไว้บุนตึ๊ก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 ไปนะครับ คราวนี้ปรากฏว่านะครับ อาจจะเกิดจากการที่ตัวที่รมดำนะครับเนี่ย ตัวรมดำตัวสีที่พ่นเนี่ย มันได้หลุดออกนะครับ พอหลุดออกปุ๊บเนี่ย มันก็ทำให้ ไม่มีการป้องกันจากความชื้นภายนอกนะครับเลยทำให้เกิดสนิมขึ้นมาในวงการเกี่ยวกับโลหะนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ วันดีที่เราจะมาดูว่า ได้น้ำยามาใหม่นะครับ งานใหม่ของ Bonderlite นะครับ นะครับผมก็จะมาลองดูอันนี้เป็นครั้งแรกครับจะลองดูเหมือนกันเพราะในข้างขวดมันเขียนว่า ช่วยทำความสะอาดและ กำจัดสนิม จะลองดูนะครับ ของ Bonderlite ครับอันนี้ ก็ จะลองดูเป็นครั้งแรกครับว่าจะ กำจัดได้ไหมนะครับ นี่นะ นี่ครับ ก็เป็นว่าครับเมื่อมีโลหะเกิดขึ้นและสิ่งที่ป้องกันของมันนั้นหลุดออกก็จะเกิดสนิมแบบนี้ให้กวนใจได้นะครับ ผมจะลองดูครับเริ่มต้นผมก็จะแช่นะครับแช่ไว้ ดูที่ว่าจะกี่นาทีแล้วจะเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นนะครับ ลองดูนะครับ จึงโอ้ จุ่มลงไปแล้วนะครับนี่ จุ่มไปแล้วครับ จุ่มไปแล้ว นี่ฮะจุ่มไปแล้ว ก็จะแช่ไว้สัก น่าจะแช่ไว้ไม่นานนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ นี่ฮะ สำหรับท่านที่ดูคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับสังเกตว่า เหมือนจะมีฟองอากาศเล็กๆนะครับค่อยๆลอยขึ้นมาครับเนี่ย เออครับ นี่ครับ ปึ๊บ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 ขึ้นมาเห็นไหมครับ มีฟองอากาศเล็กๆขึ้นมา อาจจะเป็นกระบวนการที่ กำจัด ทำความสะอาดของเขาอะครับ ในฟองอากาศนี้แต่เอ้ยเริ่มเปลี่ยนสีนะฮะพยายามจะวางเป็นสีพื้นสีขาวให้ครับ นี่ดูสังเกตครับสมาสมาอ่า สมาชิกนะครับ ดูนะครับ มันเหมือนว่าเหล็กนั้นจะเกิดสีขาวเป็นสีขาว โลหะเกิดเป็นสีขาวครับผม นะเป็นสีขาวครับนี่ สีขาวแล้ว แสดงว่ามันกัดสีออกไปด้วยนะครับ นะเกิดเป็นสีขาวแล้ว โอ้ สังเกตนะฮะ สังเกตไหมครับนี่ เป็นสีขาวแล้ว นี่ก็ลองเขย่าเขย่าดูนะครับ นี่ฮะดูนะครับ กล้องไม่ค่อยดีนะครับวันนี้อืม จะซูมไม่เห็นชัดนะครับ ก็ยังมีฟอง ขึ้นมาอยู่นะครับโอเคครับ เอาผมขอแช่นี้ก่อนนะครับ ทำงานนี้นะอันตรายน่าดู นี่ฮะ เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวทิ้งครับทิ้งทิ้ง อันนี้ก็สนุกสนุกครับมานั่งเล่นกัน อันนี้วันดีฝนตกครับ นี่ซึบแหม เรามาลองดูครับเป็นไงบ้าง นี่ก็มีน้ำยา นี่ผมใช้กล้องมือถือครับ เทออกมาแล้วปุ๊บ นี่ รู้สึกว่า มันจะใสขึ้นนะครับ มันจะสีขาวๆครับผม ดูนะครับท่านผู้ชมฮะ ดูครับ เนี่ยมันจะใสขึ้นเมื่อกี้มันเป็น ลมดำอยู่นะฮะพอแช่ แช่แป๊บเดียวครับประมาณนาทีเดียวเองครับ ประมาณนาทีเดียวแต่ในจังหวะแรกที่เราแช่ลงไปเนี่ยมันเหมือนจะมีเกิดฟองนะครับเล็กๆแล้วทำให้เกิดเป็นสีขาวครับ อันนี้น่าจะเป็นกระบวนการ กำจัด กำจัด ความทำความสะอาดของมันครับ นี่ฮะ อืม นี่ฮะ ใส่เลยครับ นี่ฮะ นี่ปากไว้เลย โอเคครับถือว่า มันก็จะ ใสขึ้นนะครับเนี่ย แต่ก็ยังเป็นโลหะอยู่นะครับ โลหะยังมีขีดสนิมอยู่แต่ถ้าจะให้สะอาดกว่านี้ผมคิดว่าน่าจะต้องแช่นานกว่านี้นะครับ แช่นานกว่านี้เสร็จแล้วก็เราจะมาลมดำ อ่า ให้มันเกิดสีดำนะครับ เดี๋ยวเรา จะดูว่าถ้าเราลมดำแล้วจะเป็นยังไงนะฮะไม่ไม่ลมดำครับ ถ้าความสะอาดให้มันแช่นานกว่านี้นะครับ จะขาวใสขนาดไหนครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ